สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แอดก็มีข่าวด่วนมาแจ้งทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็มีข่าวเกี่ยวกับคลังนะครับเปิดจุด รับ ร้องทุกข์นะครับเกี่ยวกับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับเริ่ม 14 เมษายน 2563 นะครับครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับนะครับ เงินเยียวยานะครับโควิดนะครับ 19 นะครับ พรุ่งนี้นะครับ ทางนะครับ คลังนะครับจะเปิดให้นะครับท่านที่มีปัญหานะครับ เปิดจุดนะครับรับร้องทุกข์นะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับในวันที่ 14 เมษายน 2563 นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและ ถ้ามีข่าวสารใหม่ๆนะครับที่อัปเดตนะครับแอดก็จะนำมาลงให้ทุกท่านนะครับรับชมรับฟังทันทีนะครับเพื่อประโยชน์ของทุกท่านนะครับ เพื่อคนไทยนะครับจะ ได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้นะครับเพื่อจะไม่อด นะครับ กระทรวงการคลังนะครับเปิดจุดรับร้องทุกข์ เกี่ยวกับมาตรการเราไม่ทิ้งกัน รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เริ่ม 14 เมษายน 2563 เวลา 8.00 น.เป็นต้นไปนะครับ นี่นะครับเป็นนะครับมาตรการที่ออกมาล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับ สำหรับนะครับ คนที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งนะครับรายละเอียดนะครับแอดก็ได้นำมาลงนะครับไว้ที่คลิปแล้วนะครับ ให้ทุกท่านศึกษาดูนะครับ ก็น่าจะเป็นนะครับเป็นที่โรงอาหารนะครับสำหรับใครที่ไปนะครับ ก็ต้องนะครับแต่งตัวนะครับมิดชิดนะครับใส่แมสนะครับ ป้องกันนะครับ เชื้อโรคโควิดนะครับอย่างดีนะครับ เพื่อจะไปนะครับท่านที่จะไปนะครับตามที่แอดได้รับข่าวสารมานะครับ ก็เป็นข่าวสารนะครับล่าสุดเลยนะครับที่แอดนำมาฝากนะครับและแอดก็จะพูดรายละเอียดให้ฟังนะครับในคลิปเลยนะครับ ครับรายละเอียดก็มีดังนี้นะครับที่เขาบอกมานะครับ ช่วงก่อนหน้านี้มีปัญหาเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับ เลยค่ะซึ่งมีทั้งคนผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์รวมถึงสถานะอยู่ระหว่างการขอข้อมูลเพิ่มเติม ระบบปัดตกเพราะสถานะไม่ตรงกับความจริงเพราะเป็นเกษตรกรบ้างนักศึกษาบ้างทำให้ประชาชนจำนวนมาก พากันมาที่กระทรวงการคลัง เพื่อร้องเรียนปัญหาดังกล่าวบางคนก็เข้าใจผิดว่า ระบบขอข้อมูลเพิ่มเติม จะต้องเดินทางมาให้ข้อมูลที่กระทรวงการคลัง นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ที่แอดนำมาฝากนะครับ ครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงวิกฤตนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับปลอดภัยนะครับ กระทรวงการคลังจึงได้มองจุด รับ เรื่องร้องเรียนปัญหาที่เจอ เกี่ยวกับเงินเยียวยา 5,000 บาท ที่ห้องโถง วายุภักษ์ 1นะครับ เพื่อให้ประชาชน ได้ลงชื่อร้องเรียนไว้ก่อน และพรุ่งนี้ 14 เมษายน 2563 จะมีการจัดพื้นที่ณโรงอาหารนะครับ กระทรวงการคลังชั้น 1 เพื่อรับ ร้องเรียนโดยเฉพาะตั้งแต่เวลานะครับ 0.800 น.เป็นต้นไป และจะจัดโซนเว้นระยะห่าง เพื่อป้องกันการแพร่กระจาย ของเชื้อ ไวรัสโควิด -19 ด้วยนะครับ นี่นะครับ ทางกระทรวงการคลังนะครับ ก็จะได้จัดนะครับเป็น โซนและให้อยู่ห่างนะครับ เพื่อจะ รับเรื่องร้องทุกข์นะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้เงินนะครับ และแอดก็มีป้ายตัวนี้มาฝากครับแอดก็จะพูดให้ฟังนะครับ ร้องเรียนการขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ตั้งแต่วันอังคารที่ 14 เมษายน 2003 เปิด บริการจุดรับเรื่อง ร้องทุกข์ขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ณ โรงอาหารกระทรวงการคลังชั้น 1 นะครับ นี่นะครับเป็นข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับ ที่แอดนำมาฝากทุกท่านเลยนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้รับเงิน 5,000 บาทกับทุกคนนะครับ เพื่อช่วยในการแบ่งเบาภาระในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตนะครับ ยากลำบากของทุกท่านนะครับ แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆมา ทำอันตรายนะครับ พี่น้องนะครับทั้งหมดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากนะครับ กดแชร์เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็กดติดตามกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ